สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี พี่ป้านาอาสุขูสุคนสุมองสุบอนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาผมข้อคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะที่ประจำการของเฮา ทีมงานเฮากับพุ่น ทีมงานที่ ซอยอันเอ้ยสิตำอันนาทุกกินพี่น้องมื้อนี้ ตำ ขามน้อยใส่ปูนาสุกินพี่น้องเนาะมื้อนี้ ป้านุ้ยสิลงมือเลยพี่น้องเนี่ย
ป้าหน่อยจะลงมือ ป้าหน่อยลงมือพี่น้อง
สิลงมือเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี ป้าหน่อยสิตำมะขามสู้กินพี่น้องเอ้ย
ตำมะขามสู้กินเพิ่นว่ามื้อนี้
ตำเค็ม
สบายดีป้าลุงชื่อได้เท่า
เทนเทน
เทนบ่ว้ายบ่าวเทนบ่นี่
บ่เทนคนหล่อ
โอ้ หลานชายพี่น้อง
พ่ออยู่ออกทำงานกันแล้ว
โถพื้น
เบิ่งเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
บ่พากันทากินตำขามเลย
เขาคิดยังเขาตีบ่
เอามือเบิ่งงัวแหละ
เออยันมันของตายเลย
ไม่เอาเมื่อได้แม่ม่านตายตากแดดบ่ได้ไว้ได้
โอ้ยม่านตัวเดียวนึงดอก
บ่งัวจักตัวทั้งหมด
งัวทั้งตัวน้อยตัวใหญ่หกตัว
ปาดโธ่ ใครอยู่ดอกบ่ได้กินนมปอง เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงเอ้ยเลี้ยงลูกใส่นมปองห้วยขายงัวเบิดแต่ได้โตได้เพื่อใหญ่ ขายงัวซื้อเบิดหลายโตได้
โอ้ยพัดเออเพิ่นอยากมาให้แม่แม่ว่าบ่แม่บ่วัดกัน
โดยบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โชคดี
ใหญ่ไวแท้ลูกเขานี่พี่น้องเอ้ยลูกเฮารถเลี้ยงจนเมื่อยก็บ่ใหญ่คือว่า
เห็นแต่นี่
ลูกเขาเจ้าแล้วคือว่า เฮิงๆอยากเห็นเลยคือว่าใหญ่เขาโลกเขาโลดขึ้น
เออ
เนี่ยอย่าโป๊ะอย่าโป๊ะ
มันยังปูป่ะน่ะนะ
ปูครับ
ครับพี่น้องเนี่ยปูสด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 ๆคือปู ใช้มะขามมาเด้อ ครับตัวพี่ พี่น้อง
มามา
นะ
มะขามนะพี่น้องนี่
ขามมะขาม มะขามร้านสาวเอามาให้พี่น้องเนี่ย ขอบใจน้องนิ่มหลายๆอยากได้ค่าเดี๋ยวลุงคุดมาให้ <laughs> เอาเนาะเด็กสองหัวเนาะไว้ใส่ต้มไก่ ไก่พอใหญ่ตัวร้ายอยู่ดอก ตามพี่ก่อนว่าปะนุ่ย
กับพี่ก่อน
ฮะตำ
ใช่มะขามลงไป
โอ้ยมะขามก็ได้พี่น้องเอ้ย เนาะมีแต่หน่วยใหญ่
มะขามกงไงใส่หรอ ให้งากงหน่อยนะ
พอบ่ค่ะ
หาเถอะเออแล้วแต่เอาพอแล้วก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ ทำได้หลายกัน พอ อืมพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก
กินดึงหูออกก็บ่ออกจ้ะ
อืม เอาเอาปูลงพี่น้อง
กระดองมันคือใช่ป่ะ
บ่ใส่แต่น้ำ
อืม
เหยียบร้อยเลยบ่ โคกนะพี่น้องเอ้ยได้ใจดีเนาะ
ใส่เองยังลงไปก็บ่เต็ม
อืม ลาบปลาได้อยู่หาโลคน ปูลงไป ตำมะขามน้อยใส่ปูนาว่าสั่นโอ้โหพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ปรุงก็ได้พี่น้องเอ้ยยังเป็นตากินขนาดนี้คันปรุงแล้วสิซ้ำใด เนาะ
เขาคอยตักหมูนะ ตำ สองมันลูกถวยทำสองสาม
เป็นนัวลงป้านุ้ยว่าพี่น้อง
อืม
โอ้ป้านุ้ยก็นักเป็นนัวคือกันได้พี่น้องเอ้ย ป้านุ้ยก็เน้นนักเป็นนัวอยู่
ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง
อ้าวปลาแดก
หมักนัวแก่เลยพี่น้อง
อ้าวจัดไปโลด
อย่าเพิ่ม
ฝีมือป้านุ้ยพี่น้อง
ใส่บ่น้ำปลา หน่อยๆเนาะ ใส่อันนี้ลงไป
อืม
ชิมมาก่อน มันแซ่บ
เพิกผักกระแยงลงพี่น้องเอ้ย มาเท่าใดลงเท่านั้น อืมตำลงใส่กันโลด อันนี้สูตรของป้านุ้ยพี่น้องสิเอาเอาผักกระแยงคุยก็ได้เนาะแต่ว่า สูตรป้านุ้ยตำใส่รถแล้วอ่ะ
มันจะมันยาก
อืมจะบ่ยากคุยมีแต่สูตรเอาโลดแบบนี้
จะมันยากพูด
ว้ายน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
หอมนะคะ
อืมหอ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 ม อืมมาแต่มาข้ามหน่อยง่วง ลอยไปกินเข่าไว้เลยเนาะ
แห้งกระแห้งแรงอยู่บ่
ซิมซิมซิม
ชิมกันนะพี่น้อง
ได้สุดยอด
ว่าแซ่บเลยนะครับ
ว่าแซ่บหรือเปล่า
มานะ
ไปหาพี่น้องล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 อง
กันหวานนะครับ
ลองก่อนจังหน่อยพี่น้อง
ใส่อืม
ลองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เสร็จแล้ว
อื
พอดีอยู่คือว่าที่ไหนหักคือใส่เพิ่มยังบ่
ม คักพี่น้อง พอ
ดีป่าลุง
เอาไหมงาม
สบายดีป่าลุง
ๆอ่าเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
นั่นคือติดอันนั้นมื้อนี่
โอ้ยสิปวดหัวอยู่มื้อนี้
อ้าว ระวังอีกเด้อ เช็คเบิ่งคักได้ไหม
เช็คคักๆได้บ่
ลงมาว่าลงมาแบบนี้มีตะปูน้ำได้หาตะปูหอยอยู่หั่น
ลงอาหารกับตะปูมันหังบ่ถือ
โอ้ยน้องครับเป็นตะปูถือแล้วก็แห้งแล้ว
เป็นเวร ขอยจะว่ามันเกิดงานยามกลางคืนวันละยานเพิ่นเป็นวินเป็นหยังคอยก้นหาเบอร์โทรโทรไปบ่แม่นโทรบ่ได้ก็บ่แม่นอันแล้ว
ถ้าแม่ว่าสิออกมาสอนขวัญให้อยู่แต่ว่ามื้อแรงก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่พัดเพิ่นเพิ่นบ่เว้าว่าซั่นก็พากันออกมาแต่เช้าพุ่นแหละ
อืม
เอานี่ละ
น้ำน้ำอยู่นี่บ่ฮะ
เออนี่รถ เอาขึ้นรถอะใครนุ้ย
น้ำก็อยากเซยบ่ลูก
อืม
เป็น
ช่วงวะช่วงวะจักบาทพี่น้อง ตำคำน้อยใส่ปูนา มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง แนวแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินกิน
มีเงินหลายร้อยล้านก็บ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮาเนาะ
มันเกิดเองบ่มีคนบ่มีเงินซื้อกินบ่ได้ เฮาอยู่บ้านนอก
ไอ้เจ้าบ่กินข้าวกันบ่
ชมก่อนก็ได้มา
อ้าวเข้าเข้าเข้านะเข้า
เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องพี่น้องมาพี่น้อง
ใส่ปูนา เอาไปลูกทุ่งพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ใส่กระโตกกระตาเลย
สบายสบาย
อืม
กินอยู่ห่มไม้พี่น้อง
อยู่โฮมคอคือเก่า
แป๊บนึง
ยายจอยว่าพี่น้องเอ้ย ยายจอยว่ากินอยู่โฮมคอคือเก่ามื้อนี้
หม่องเก่าเวลาเดิม อาพี่น้องพี่น้อง เด้อ
เฮ้ย เป็นไงเป็นไง ใส่เลย บวงบวงบวง
กินก่อนละเด้อทางนี้นะ
อ่าลงมือนะลงมือ ลงมือลงมือลงมือ
ลงมือลงมือพี่น้อง
สมบ่ใครหน่อย เฮาเนี่ยบ่กล้าขึ้นดอกเฮายันฮักเฮาสิยืนกิน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
น้ำหนักมีผู้เดียวนะนั่นหลายกูหมู่
โอ้ยผู้เดียวก็บ่เว้าได้
มา
มันก็บวกขึ้นเลยนี่
มา
มาเด้อพี่น้องเอาเอานะเอา
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อกินน้ำปลาหนุ่ยเด้อ
นั่งคักเลยได้เตียงฮักนะโอ้ย
ม่วนนะ
มาอย่ามาหน่อยมา
มาพี่น้องมา
อย่ามา มาอย่ามา
กินแซ่บเสียงที่
กำลังแซ่บเตียงฮัก
ไปก็ได้หรอก
อืมมีประเด็นน้ำ
ปีแล้ว
อืม
ปีได้เนาะ
เป็นยามเที่ยงให้ยามบ่ายว่าตอน
เที่ยง
พอดีพอดีง่ายอ่อนง่ายอ่อนพี่น้อง
อืม
พอดีแซ่บ พอดีแซ่บพอดีแซ่บ
ไปก็กินข้าวเที่ยงแล้วบนห้าบ่ทันกินเลย
ยังนะเป็นแต่ข้าว
ยัง
ท่านได้กิน
เช้านะ
เอากินข้าวสวยพี่น้องเอ้ยบ่ทันอยาก
กินแล้วก็ลงไปเขาก็มาจะเลี้ยงงัวแล้วก็
อืม
มางัดตำมันมะขามหน่อยก่อนพี่น้อง
โอ้ยใส่ผักกระแยงหอมๆพี่น้อง
อืม
แซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บ
ไปด้วยพอแล้ว อืม
สม
ต้มต้มบ่ไหว้เพิ่นว่า
เอาไปนู่นผสม
อืม
ข้าวผัดหมักสุก
อืม ตรงนี้ไม่ไปอะไรล่ะ
นั่น
กินข้าว
ไปกินข้าว
น่าขึ้นกินเขาก็ใช่
เพิ่นกินข้าว ข้าวเช้าเพิ่นตำมาทั่ว
อืม น่าเอามาจากก่อน
ชื่อของดุ
อืมแล้วปลูกไรบ่
ถูกลายแห่งเดี๋ยวนี้มันบ่มีผู้ไปขาย ถ้ากระชื่อก็ชื่อหรือใหญ่น้ำก็บ่อยากคัน
อืม
เออ
นั่นแหละเขาจังบ่น่ะ
อืม
ขายดีแล้วก็ได้บ่หลายนะ
มาแต่ มาทางบ้านน้ำมองนะโอ้ยมัดง่ายอีนี่ไหน
อืม
อืม
เก้าบาท
แม่นละ
ทำแขน
อืม เฮ้ยแขนก็สิ
อืม
แขนพอทำเลย
โจม กำนั่นนี่จับนั่นนี่จำนี่
กำอย่างนะ
เออ
อืม
แต่วางหันก็คือการวางมันเป็นพวมกำลังไทยกับบ่ทันได้ชื่อเด้
นี่มัดง่าย
อืม
ก็หลายก็ไปซื้อก็ได้หลายอยู่
ก็จะขึ้นไปนั่งเยียดเตียงฮักพี่น้องเอ้ย ปาด
คือทหารบอก
ขึ้นไปทหารนั่นยังย่อยไว้
อืม ผักนะครับ
อืม ที่แรกเห็นต่ำน้อยเดียว ที่ต่ำหน่อยแค่คิดว่านะ
เดี๋ยวมืออิ่มแล้วครับ
เดี๋ยวบ่อิ่ม แต่กินมามันสมได้ไหมเนาะ
อืมกินชม
ถ้า คันแม่นกระปูก็พอดีกับมะขามก็พอดีกับกระปูนี่บ่สมพอดีแซ่บ
อืม อันนี้
ให้นุ้ย
ปูอย่างหน่อยเนาะ
อืมอืม
ปาดตัว
ไข่นุ้ยเตรียมเด้งงัวจ้ะ
สมพี่น้องสม
ผมเจอกินชมอันนี้ ใกล้เลยละเปาะ
อืม กินข้าวก็มีเท่านี้
น้ำงัวน้ำไปทำหน่อยเลย
เอางัวเดี๋ยวใครหน่อยจ้า มันหลักร้อยไปกินเขา
เป็นไง
อืมเป็นไงนะฮะ ครั้งแรกของปีพี่น้องเอ้ยมะขามจนใหญ่ แต่ยอดน้องเฮาบ่มีต้นมะขามก็ได้เนาะ แต่ก็ ก็มันบ่ค่อยดกเพราะ ขามแต้วมันไต่มันบ่ค่อยดกเลยนะ
อืมมะขาม
ไม่อยากดู
ดกอยู่นะเฮือน ปีนี้เนาะดกทุกก
อันนั้น ถ้าอยู่ใกล้ต้นยังว่าเขาได้กินเลย
มันบ่มีต้นนั่นเลยบ่ได้กิน
อืมอันนี้ต้นบ่ค่อยมีนะฮะ เลยบ่ได้กิน ตำใส่กระปูน้อยครับขนาด
พี่ทอดมาใหญ่นะครับน่ากินไหม ดูออกมานำลูกเนาะ
มันแดดอย่าเราไปวิ่งเลยบอกมา ไปถอยเลยพี่น้องไหวจม
แซ่บคือผักส้ม
ไปนู่นนะ กินต่อ
สมแซ่บแซ่บผักสมพี่น้องเอ้ยพูด จะน้อยเบิดพี่น้องเอ้ยบนนี้ยังนี่ แดดคือเก้ามือนี้ก็ได้
มันมีฝนว่าพี่น้องเอ้ย
พี่น้องทางกรุงเทพเปิดคอมเมนต์เข้ามาว่า อยู่กรุงเทพฝนตกเด้อจ้าว่าซั่น บอกให้ฝนมาตกทั้งบ้านเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งบ้านปังทั้งฝั่งลาวพี่เนาะ ทั้งนี้น่ะแดดแห้งร้ายพี่น้องเอ้ยเขาสิตายไปแล้วพุ่น
ได้ยินแต่เสียงฟ้าฮ้อง
อืมเช้าในภาคห้องมันขึ้นอยู่แต่ว่า บ่มีฝนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอน ที่ติดตาม พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี